เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ยี่สิบข้อสี่ เพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทั้งหลาย เสด็จไปกับท่าน ทรงต่อสู้ศัตรูของท่านเพื่อท่าน จะทรงช่วยกู้ท่าน อิสยาห์บทที่สี่สิบเอ็ดข้อสิบ อย่ากลัวเลย เพราะเราอยู่กับเจ้า อย่าขยาด เพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า เราจะเสริมกำลังเจ้า เราจะช่วยเจ้า เราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันมีชัยของเรา สดุดีสามสิบเจ็ดข้อยี่สิบสาม พระยาเวห์ทรงนำย่างเท้าคนใดให้มั่นคง ก็คนนั้นแหละที่พระองค์พอพระทัยทางของเขา สดุดีสามสิบเจ็ดข้อสาม จงวางใจในพระยาเวห์และจงทำความดี จงอาศัยอยู่ในแผ่นดินและจงชื่นบานกับความปลอดภัย สดุดีสามสิบเจ็ดข้อสี่ จงปิติยินดีในพระยาเวห์และพระองค์จะประทานตามใจปรารถนาของท่าน สดุดีสามสิบเจ็ดข้อห้า จงมอบทางของท่านไว้กับพระยาเวห์จงวางใจในพระองค์และพระองค์จะทรงช่วยท่าน มัทธิวสิบเอ็ดข้อยี่สิบแปด บรรดาผู้เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเราและเราจะให้ท่านทั้งหลายได้หยุดพัก สดุดีห้าสิบห้าข้อยี่สิบสอง จงมอบภาระของท่านไว้กับพระยาเวห์และพระองค์จะทรงค้ำจุนท่าน พระองค์จะไม่ยอมให้คนชอบธรรมคลอนแคลนเลย สดุดีสี่สิบหกข้อหนึ่ง พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยและเป็นกำลังของเราทั้งหลาย เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบาก สุภาษิตบทที่สิบหกข้อเก้า ใจของมนุษย์กะแผนงานของเขา แต่พระยาเวห์ทรงนำย่างเท้าของเขา สดุดีบทที่สามสิบเอ็ดข้อสิบหก ขอพระพักตร์พระองค์ทอแสงเหนือผู้รับใช้ของพระองค์ ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้รอดด้วยความรักมั่นคงของพระองค์ สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อหนึ่งร้อยห้า พระวจนะของพระองค์เป็นตะเกียงแก่เท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่ทางของข้าพระองค์ อิสยาห์สี่สิบแปดข้อสิบเจ็ด พระยาเวห์พระผู้ไถ่ของท่าน องค์บริสุทธิ์ของอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า เราคือยาเวห์พระเจ้าของเจ้า ผู้สั่งสอนเจ้าเพื่อประโยชน์ของเจ้า ผู้นำเจ้าในทางที่เจ้าควรจะไป สดุดีบทที่สามสิบสองข้อแปด เราจะแนะนำและสอนเจ้าถึงทางที่เจ้าควรจะเดินไป เราจะให้คำปรึกษาแก่เจ้าด้วยเฝ้าดูเจ้าอยู่ สดุดีสามสิบเจ็ดข้อยี่สิบห้า ข้าพเจ้าเคยหนุ่มและเดี๋ยวนี้แก่แล้ว แต่ข้าพเจ้ายังไม่เคยเห็นคนชอบธรรมถูกทอดทิ้ง หรือพงศ์พันธุ์ของเขาขอทาน สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าข้อห้า พระองค์ทรงล้อมข้าพระองค์อยู่ทั้งข้างหน้าข้างหลัง และวางพระหัตถ์บนข้าพระองค์ ยอห์นบทที่สิบสี่ข้อหนึ่ง อย่าให้ใจของพวกท่านเป็นทุกข์เลย พวกท่านวางใจในพระเจ้า จงวางใจในเราด้วย สดุดีบทที่สิบหกข้อแปดข้าพเจ้าตั้งพระยาเวห์ไว้ตรงหน้าเสมอเพราะพระองค์ประทับที่ขวามือข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจึงไม่หวั่นไหว ฮีบรูบทที่สิบสามข้อห้า ท่านอย่าเป็นคนเห็นแก่เงินจงพอใจในสิ่งที่ท่านมีอยู่เพราะว่าพระองค์ได้ตรัสว่าเราจะไม่ละทิ้งหรือทอดทิ้งท่านเลย หนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อหกเพราะฉะนั้นพวกท่านจงถ่อมตัวลงภายใต้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าเพื่อว่าพระองค์จะทรงยกพวกท่านขึ้นเมื่อถึงเวลาอันควร หนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อเจ็ดจงละความกระวนกระวายทุกอย่างของท่านไว้กับพระองค์เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลาย ยอห์นบทที่สิบสี่ข้อสิบหกเราจะทูลขอพระบิดาและพระองค์จะทรงประทานผู้ช่วยอีกผู้หนึ่งให้กับพวกท่านเพื่อจะอยู่กับท่านตลอดไป มัทธิวบทยี่สิบแปดข้อยี่สิบนี่แน่เราจะอยู่กับท่านทั้งหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุค สองเทสโลนิกาบทที่สามข้อสิบหก ขอให้องค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งสันติสุขประทานสันติสุขให้แก่ท่านทั้งหลายทุกเวลาและในทุกสถานการณ์ ขอให้องค์ผู้เป็นเจ้าดำรงอยู่กับท่านเถิด